ครับผมสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมจะมาพูดการขยายพันธุ์การ ทำให้ชมนี่แหละนั่นแหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมก็มีไม้ชุดนี้นะมีอังกอร์ต้นหนึ่งนะนี่คืออังกอร์นะแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ดอกซ้อนอันนี้ดอกสวยอยู่นะเป็นแต่ว่าไม่ไม่รู้ชื่ออะไรหรอกเนาะทำเอาไว้ แล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ดอกซ้อนเช่นกันแต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดอกอะไร ตัวนี้ผมเสียบสองกิ่งเอาไว้นะ ตัวนี้น่าจะดอกสวยนะตัวนี้แต่จำไม่ได้หรอกไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นดอกมานะไม่เห็นดอกออกมา สี่ต้นนี้สามร้อยยี่สิบบาทรวมส่งครับผมเดี๋ยวมาพูดกันเรื่องการทำชมนะการขยายพันธุ์อันนี้เป็นเมล็ดของฝักดอกซ้อนนะอันนี้จะเป็นดอกอ่า ซุปเปอร์สวิตนะที่ผมเขี่ยเกสรเอาไว้แล้วก็จะได้เมล็ดมาแบบนี้ ก็รอไปตากให้แห้งแล้วก็ไปเพาะเราก็จะได้ดอกอีกแบบใหม่มาจะเป็นดอกซ้อนนะตัวนี้ใช้สายพันธุ์ดอกซ้อนผสมกันเป็นดอกซ้อนแต่ว่าดอกชั้นเดียว ก็ ก็แล้วแต่เราจะทำนั่นแหละนะจะทำดอกซ้อนหรือดอกชั้นเดียวอันนี้เป็นการทำอังกอร์อันนี้เป็นอังกอร์แบบดั้งเดิมนะใบเป็นแบบลักษณะใบเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม เห็นไหม อันนี้เป็นอังกอร์เช่นกันแต่ว่าจะมีความแตกต่างกับสีใบใช่ไหม อันนี้จะ มีมีลวดลายออกมาอันนี้ก็น่าจะเอาไว้เอาเมล็ด แล้วรอดอกออกมาแล้วก็จะเอาเมล็ดแล้วก็ไปเพาะเราจะได้อีกแบบอีกแบบหนึ่งมานะอันนี้ คืออยากได้ไม้ ไม้รากทองจริงๆที่สวยๆนะ ก็ต้องพยายามทำให้ได้ใบมาก่อนถึงจะได้รากทองอันนี้ก็ทำใบออกมาแล้ว อันนี้คือตัวนี้ก็ลองเขี่ยเกสรที่ออกดอกมาก็เอาเมล็ดออกมาแบบนี้ เราก็จะได้อีกแบบหนึ่งเอาไปเพาะนั่นแหละนะการทำชมจะเป็นขั้นตอนที่ที่ ที่ง่ายแต่ช้านะใช้เวลานานเป็นปีสองปีถึงเราจะได้ อันนี้ไปเพาะก็ต้องรออีกเป็นปีนะถึงจะได้ ว่าดอกโอเคไหมถ้าโอเคเราก็มาตัดเสียบ ไม่โอเคแล้วก็ทิ้งไปแต่ว่าในฝักหนึ่งมีหลายเมล็ดเราก็จะได้หลายแบบออกมามันจะมีอยู่ไม้อีกต้นหนึ่งนะที่ รอให้ออกดอกแต่ไม่เคยออกดอกให้สักครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไรเดี๋ยวพามาดู อันนี้ต้นนี้เหลือต้นเดียวนะ มีพี่สาวท่านหนึ่งเคยมาเอาถึงบ้านเลย บอกว่าชอบแบบนี้อันนี้ต้นนี้นะรออย่างเดียวรอ อันนี้จะใบจะออกเป็นสีทองช่วงช่วงปลายใบแบบนี้นะ จะออกทุกใบนะเวลาใบแก่ขึ้นมาอันนี้อ่อนยังไม่ออกจะออกทุกใบเลย แบบนี้นะอันนี้ก็ รออย่างเดียวรอให้มีดอกอย่างเดียวเพราะว่าต้องใช้เกสรเขาในการสร้างไม้รากทอง ต้องใช้ใบแบบนี้นะ ไม้ทางใบเท่านั้นเท่านั้นมาทำรากทอง แต่ก่อนเคยมีรากทองสองต้นตอนนี้ไม่มีต้องพยายามทำ นั่นแหละนะมันก็ช้าหน่อยนะ อันนี้ผมก็เขียนเอาไว้นะ บางดอกก็เขี่ยบางดอกก็ไม่มีเวลาเขี่ย โอเค นะมาพูดคุยอันนี้เป็นดอกชั้นเดียวที่ผม ผสมเอาไว้ เป็นดอกสีขาวแต่ว่าผมเอาอีกสีแบบหนึ่งมาใส่กัน ก็ต้องรอเวลาเราได้มาบางครั้งจะได้ดอกแบบนี้นะ ถ้าดอกแบบนี้ก็ยังไม่ไม่ผ่านยังไม่เท่าไหร่ อันนี้เราต้องมาผสมอีกรอบหนึ่ง อันนี้ต้องใช้อีกตัวหนึ่งมาผสมอีก จนกว่าเราจะได้ดอกที่ดูสวยจริงๆจึงจะมาเสียบเป็นงานได้ หญ้าโรคมากผมไม่มีเวลาดูแลเอาเลยฝนตกเมื่อวาน เพราะว่าวันนี้ต้องไปนาด้วยเตรียมมาใส่จะไปทุ่งนา ก็มีชุดนั่นแหละหากท่านไหนจะลองเอาไปเลี้ยงเอาไปทำเอาไปสร้างดูนะ ที่ผมลงขายนี่แหละนะก็สามร้อยยี่สิบบาทเองรวมส่งสี่ต้นนี้ครับผม ก็เช้านี้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เยี่ยมชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ